คุณกำลังถ่ายทอดสด ครับผมสวัสดีครับนะครับ นานๆทีจะได้เจอกันนะครับผมนะครับ วันนี้ว่างนะครับ ก่อนจะหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลย มีเวลาก็เลยมาลงให้นะครับ แนวทาง ลาวดิจิตอลนะครับผมนะครับวันนี้ นี่มันสั่นไปนิดนึง ปรับโฟกัสก่อนนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับผมนะฮะ ไม่ได้ลงมานานนะครับผมนะฮะ ก่อนอื่นก็ ดูสถิติก่อนเนาะนะฮะ ดูสถิติอาจจะวุ่นวายไปหน่อยเขียนด้วยความเร่งรีบนะครับผมเพราะว่าจะไม่อยู่แล้วนะฮะ จะออกไปข้างนอกนะครับก็เลยมีโอกาสมาลงให้นะครับ อันนี้สถิติหวยลาวนะครับผมตั้งแต่วันที่6นะครับ6กรกฎาคมนะฮะ6กรกฎาคมนะครับผมนับย้อนไป10งวดนะครับนับย้อนไป10งวดแล้วก็มาวิเคราะห์ชวนกันวิเคราะห์ดูนะครับ เรามาดูค่าคงที่ล่างก่อนนะครับอันนี้ผมทำสูตร4ตัวนะครับผมสูตร4ตัว ผมก็จะแยกค่าคงที่ล่างก่อนนะฮะ ค่าคงที่ล่าง คงที่ล่างนะครับท่านจับไปเลยนะครับ067นะครับผม067นี้หลุดไม่เคยหลุดนะครับผมล่างสูตร4ตัวนะครับ นับสถิติย้อนหลังไป10งวดนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เลยชวนมาวิเคราะห์ดู ดูตามผมนะครับผมนะฮะ ไล่ตั้งแต่งวดลงมานี่เลยนะครับสูตร4ตัวนะครับ ออก6543นะครับ วันที่เท่าไหร่เอ่ย6543นี่ออกวันที่13กรกฎาคมนะครับไล่มานะฮะ คงที่ล่าง067นะครับ6มานะครับ ขยับมาอีกนะครับวันที่13วันที่16นะครับ ล่าง4ตัวออก01นะครับ0มานะครับขยับมาอีกนะครับ74นะครับ7มานะครับผม นะฮะขยับมาอีกวันหนึ่งนะครับ067นะครับ78นะครับ7มา ขยับมาอีกนะครับงวดต่อมานะครับ76นะครับมาทั้ง6ทั้ง7เลยนะครับ แล้วก็งวดนี้งวดวันที่27นะฮะ6294นะครับ4ตัวนะครับ6มานะครับตัวนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือค่าคงที่นี่ยังไม่หลุดเลยนะ067ถ้าท่านจะจับเล่น4ตัวในเวฟนะครับผมนะครับเอา067ตั้งเลยนะครับถ้าจะรูดก็รูดเลย00ถึง09 60ถึง69 7 70ถึง79นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับ รูดได้นะครับมาหลัก10นะครับมาหลัก10มาหลัก10อันนี้ก็คือตัวค่าคงที่นะครับผม เห็นนะครับเนี่ยผมลองดู ไล่ลงมามาหลัก10นะคะ เห็นไหมครับ6มาหลัก10 6มาหลัก10ตัวนี้ก็6มาสัก10ทั้งหน่วยเลยตัวนี้6มาหลัก10นะครับ เนี่ยตัวนี้6 7มาหลัก10 6มาหลักหน่วยมาทั้งคู่เลยตัวนี้7มาหลัก10ตัวนี้ก็7มาหลัก10ตัวนี้0ก็มาหลัก10อยู่6ตัวนี้ก็มาหลัก10อยู่ อย่างนั้นก็ฟันธงได้เลยนะครับผม วิเคราะห์ดูเอ้ย <laughs> ว่ามันจะมาหรือเปล่าถ้ารูดก็รูดตั้งแต่เนี่ยนะครับผม00ถึง09 00ถึง09 60ถึง69 70ถึง79อันนี้คือรูด4ตัวข้างหน้านะครับผม4ตัวนะครับ ทีนี้มาดูข้างหลังนะครับผมข้างหลัง ข้างหลังเลขบนนั่นแหละครับผม เลขบนเนี่ยเลขบนนี้ก็คือผมวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยได้ค่าคงที่อยู่4ตัวนะครับ มี0มี4มี9นะครับ0 4 9นี่มาตลอดนะครับผมแต่9นี่จะไม่ค่อยเห็นอะไร9นี่หลังๆยังไม่ค่อยเห็นแต่0กับ4นี่มาตลอดเลยนะครับผม0 4นี่เห็นไหม0 4 0มา0มานะครับ4มา4มา0มานะครับ4มาแต่กระโดดไปหลักร้อยนะครับตัวนี้ อ๋อ0ไปล่างโทษทีนะครับ ตัวนี้4มานะครับผม ตัวนี้9 9มานะครับ ก็คือ8งวดมาข้างหน้าเนี่ย0กับ4นี่ยังไม่หลุดนะครับผม แต่9นี่หลุดนะครับ แต่ทีนี้มันมีตัวหนึ่งนะครับสูตรตัวหนึ่งที่จะให้ดูนะครับ สูตรก็คือเอาหน่วย4ตัวสุดท้ายเนี่ยหน่วยตัวสุดท้ายเนี่ยบวก5นะครับ บวก5ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เลื่อนมา1แต้มนะครับ แล้วลองทำตามดูแล้วกันเนาะนะฮะ รู้สึกจะหลุดงวดนี้นะครับงวดหลุดไปตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้เปอร์เซ็นต์มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกอยู่นะครับผมนะฮะ สรุปง่ายๆเลยเนาะจะได้ไม่เปลืองนะครับ <laughs> จะได้ไม่เปลืองเวลานะครับผมจับคู่ให้ก็คือว่าวันนี้นะครับเด่นข้างหน้านี่ก็คือ067เด่นล่างนะครับ067เนี่ยมาแน่นอนนะครับหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเอ้ยหลักพันหลักพันโทษที หลักพันนะครับ หลักพัน067นี่มาแน่นอนนะครับ นี่เขียนให้ก่อนนะครับพอดีทันซ้ายนะครับ เนี่ยลากตั้งแต่00ถึง09นะครับ60ถึง6 69แล้วก็70ถึง79นะครับ เน้นก็8นะครับผมนะครับ08แล้วก็68 68แล้วก็78นะครับ นี่ตัวเน้นนะครับ เนี่ยตัวเน้นของผม ตัวนี้นะครับส่วนล่างนะไอ้ส่วนบนนะครับส่วนบนนี่ก็คือได้ แต่ทีนี้ แยกกันนะครับ บนนี้ผมเน้น5นะครับ50กับ54นะครับผม เนี่ยบนนะครับ ลองดูนะครับผมนะครับลาววันนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งเจอกันประกาศผลนะครับโอเคครับผม มีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับผมครับ ID Line Y2K1984 นะครับผม Y2K1984 นะครับคุยกันได้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม